ไม่เคยสอนหนังสือมาก่อน จะเป็นครูอาสาได้ไหมนะ
งานจิตอาสามีตั้งมากมาย ทำไมต้องครูอาสา
ขอแค่เพียงคุณมีใจอยากจะช่วยก็เท่ากับคุณมีจิตอาสาแล้วครับ
Wow.
สวัสดีครับจีชงครับ
สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในรายการครูชวนคุยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึง EP ที่ 6 แล้วค่ะ
ใช่ครับ หลังจากผ่านพ้นช่วงโควิดในช่วงเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมา ผมเชื่อนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมากๆ หลายคนกลับมารักตัวเอง รักคนรอบข้าง มีความรับผิดชอบต่อสังคมที่มากขึ้น ทุกคนล้วนโตขึ้น เก่งขึ้น มองโลกกว้างขึ้น จนทำให้มองเห็นถึงปัญหาต่างๆ และอยากลองทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมกันดูบ้าง ใช่ไหมครับฟ้า
ใช่แล้วค่ะจีชงจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ไม่มีบินกันใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่เคยหยุดอยู่นิ่งๆเลยเราก็ยังทำงานช่วยเหลือสังคมกันอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นไปเป็นอาสาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่พวกเราก็ได้ไปทำกันมาใช่ไหมคะจีชง ซึ่งงานจิตอาสาเนี่ยก็มีมากมายเลยแต่ว่าฟ้าคิดว่ามีงานจิตอาสาหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ต้องทุ่มเททั้งพลังกายแล้วก็พลังใจนั่นก็คืองานครูอาสาค่ะ
ใช่ครับฟ้า แล้ววันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาแชร์ประสบการณ์และข้อดีของการเป็นครูอาสาให้พวกเราฟังกัน ขอเชิญพี่อาร์ตเอกลักษณ์สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีครับน้องฟ้าน้องจีชงครับผมชื่ออาร์ตเอกลักษณ์สงวนชาตินะครับตำแหน่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับวันนี้รู้สึกดีใจและยินดีมากๆครับที่จะได้มาพูดคุยและเล่าประสบการณ์การเป็นครูอาสาในรายการครูชวนคุยในวันนี้ครับ
ค่ะพี่อาร์ตวันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่จะได้ร่วมคุยกับพี่อาร์ตนะคะเราก็พอรู้จักพี่อาร์ตคร่าวๆแล้วงั้นฟ้าขออนุญาตถามพี่อาร์ตเลยแล้วกันนะคะว่างานจิตอาสาเนี่ยมีตั้งมากมายหลายงานเลยทำไมพี่อาร์ตถึงเลือกที่จะเป็นครูอาสาคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับผมทำงานอาสามาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับผมเช่นไปออกค่ายผู้นำเยาวชนหรืออาสาพัฒนาชนบทต่างๆแต่พอเรียนจบเข้าสู่วัยทำงานผมก็ห่างหายจากงานทำอาสาไปแต่แล้วผมก็มีโอกาสได้กลับมาทำงานอาสาอีกครั้งเมื่อปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต จากพระราชดำรัสที่ว่าเป็นครูใช่ไหมขอฝากเด็กๆด้วยนะช่วยสอนให้เขาเป็นคนดีซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกการทำงานจิตอาสาด้วยการเป็นครูอาสาครับ
เรียกได้ว่าพี่อาร์ตเนี่ยก็คลุกคลีอยู่กับวงการครูอาสามานานพอสมควรเลยนะคะจากประสบการณ์มากกว่า
ครับ
5 ปีของพี่อาร์ตเนี่ยค่ะพี่อาร์ตคิดว่างานครูอาสาเนี่ยแตกต่างจากงานจิตอาสาอื่นๆยังไงบ้างคะ
ในสังคมไทยเรานะครับมีงานจิตอาสาต่างๆมากมายนะครับซึ่งแต่ละงานเนี่ยก็มีเสน่ห์และก็รายละเอียดแตกต่างกันออกไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสนใจและความถนัดของแต่ละคนนะครับซึ่งงานครูอาสาเนี่ยเน้นการทำกิจกรรมแก่เด็กๆเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนและใช้ชีวิตแบบครูอาสา ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับที่มีหัวใจเป็นผู้ให้สามารถเป็นครูอาสาได้ทุกคนครับ
ครับพี่อาร์ตครับแล้วผมสงสัยครับว่าพี่อาร์ตเป็นครูอาสาที่ไหนทำอะไรบ้างและการเป็นครูอาสาครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเป็นนานไหมครับ
ผมเริ่มงานครูอาสาแรกกับโครงการครูบ้านนอกของมูลนิธิกระจกเงาครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเน้นทำกิจกรรมในพื้นที่ธุรกันดารกับเด็กๆชาติพันธุ์ในพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศไทยครับซึ่งงานหลักคือการสอนหนังสือให้กับเด็กๆงานรองคือช่วยพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนและอาจจะมีงานเสริมอีกบ้างเช่นเรียนรู้การดำนาปลูกข้าวเก็บเกี่ยวเมล็ดกาแฟหรือได้ลองฝีมือการทำอาหารกินเองครับ สำหรับระยะเวลาที่ไปออกค่ายอาสานะครับมีทั้งระยะสั้นและระยะยาวครับผมเช่น4วัน3คืนนะครับหรือจะเป็นรายสัปดาห์หรือว่าถ้าใครมีเวลามากหน่อยเนี่ยก็สามารถไปเป็นครูอาสาได้เป็นเดือนๆเลยครับ ส่วนการเดินทางไปนะครับก็มีระดับความยากง่ายแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่แต่นี่มันคือความท้าทายที่ผมอยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสการใช้ชีวิตแบบครูอาสาครับ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วพี่อาร์ตคิดว่าการเป็นครูอาสาที่ดีต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับเผื่อใครๆหลายๆคนที่กำลังรับชมอยู่อาจจะอยากเป็นครูอาสากันบ้าง
สำหรับข้อมูลคุณสมบัตินี้นะครับผมขออ้างอิงจาก ครูบ้านนอกมูลนิธิกระจกเงานะครับผมซึ่งผมมีโอกาสได้ไปออกค่ายด้วยบ่อยๆนะครับมีด้วยกันทั้งหมด8ข้อด้วยกันครับข้อแรกครับผมมีอายุ18ปีขึ้นไปนะครับผมหรือว่าถ้าอายุน้อยกว่านี้เนี่ยสามารถไปได้แต่ว่าต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อนนะครับข้อ2ครับไม่จำกัดเพศและจำกัดการศึกษาครับ3ครับกินง่ายอยู่ง่ายครับผมเข้ากิจกรรมกลุ่มได้ทุกกิจกรรมครับ ส่วนข้อ4ครับผมทำกิจกรรมกลางแจ้งรักสายลมแสงแดดและรักธรรมชาติครับข้อ5ครับผมอดทนลุยทุกสถานการณ์ครับข้อ6ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่มีโรคประจำตัวที่อาจเป็นอันตรายต่อตัวเองได้นะครับข้อ7ครับมีหัวใจทั้ง4ห้องที่พร้อมเปิดรับและแบ่งปันความรักความอบอุ่นครับผมส่วนสุดท้ายข้อ8ครับผมมีรอยยิ้มและอ้อมกอดใหญ่ๆครับเพื่อมาสัมผัสและกอดเด็กๆไปพร้อมกันครับ
อืมก็เรียกได้ว่า งานครูอาสาเนี่ยก็เปิดกว้างให้กับทุกคนเลยนะคะแล้วอย่างนี้เวลาพี่อาร์ตไปทำครูอาสาในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะพี่อาร์ตมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็มีวิชาไหนที่พี่อาร์ตนำไปสอนเด็กๆบ้างคะ
ใช่ครับ วิชาที่นำไปสอนส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นวิชาเน้นที่ภาษาไทยครับผม เพิ่มทักษะการเข้าใจการสื่อสารเน้นการฟังพูดอ่านและเขียนครับหรือจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์หรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ลูกเรือเราฝึกฝนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและช่วยเหลือคนในครอบครัวได้หรืออาจจะเป็นรายวิชาอื่นๆที่ครูอาสานะครับมีความสนใจถนัดก็สามารถถ่ายทอดสอนให้กับเด็กๆได้อีกเช่นกันครับส่วนการเตรียมตัวไปเป็นครูอาสาด้วยกันนะครับมี5ข้อครับผมข้อที่1นะครับเตรียมฟิตซ้อมร่างกายให้พร้อมครับส่วนข้อ2ครับเตรียมความพร้อมที่จะปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและ วัฒนธรรมดอยนะครับซึ่งเด็กครูอาสาเนี่ยจะเข้าพักกับเด็กๆที่บ้านแล้วก็เราได้มีโอกาสฝึกฝีมือทำอาหารกินเองด้วยครับ2ข้อแล้วครับน้องฟ้าน้องจีช้องพร้อมไปต่อไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ต่อกันที่ข้อ3ครับผมเตรียมกิจกรรมไปเล่นและสอนหนังสือให้กับเด็กๆครับข้อ4ครับเตรียมตัวเองฝึกยิ้มให้ดูและใจดีมากๆส่วนข้อ5ครับผมอยากให้น้องฟ้าน้องจีชงยกมือขวาขึ้นมาครับ ขวาครับโอเคครับและแตะที่อกซ้ายครับ นั่นคือการเตรียมหัวใจของเราไปเป็นครูอาสานั่นเองครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่างานครูอาสาเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องกายพร้อมนะคะใจก็ต้องพร้อมมากๆด้วยใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ได้ครับน้องฟ้า
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่อาร์ตฟ้าอยากจะทราบว่าในการไปสอนเด็กๆเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเล็กๆใช่ไหมคะพี่อาร์ตแล้วก็จะน้องๆก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าเรียนหนังสือกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยพี่อาร์ตมีเทคนิคหรือมี trick ดีๆอะไรในการไปสอนให้น้องๆตั้งใจเรียนแบบพี่อาร์ตบ้างคะ
แน่นอนครับว่าเด็กก็คือเด็กครับผมถ้าเราเน้นสอนเนื้อหาวิชาการที่มากเกินไปเด็กก็จะเบื่อและไม่สนใจเราฉะนั้นครูอาสาจึงต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนไปเพิ่มเติมครับเช่นอุปกรณ์วาดรูปของเล่นแบบฝึกหัดเกมเพลงนิทานหรือของรางวัลต่างๆไปมอบให้กับเด็กเมื่อเขาสามารถตอบคำถามหรือทำกิจกรรมได้เด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้และเล่นสนุกไปพร้อมกับเราและสนใจกิจกรรมเรามากขึ้นครับ
พี่อาร์ตครับรู้สึกอบอุ่นจิตใจมากๆเลยอย่างนี้เด็กๆจะต้องติดครูพี่อาร์ตแย่เลยถูกไหมครับ
ก็มีฐาน FC ครูพี่อาร์ตบ้างครับ
แล้วจากการที่พี่อาร์ตเป็นครูอาสาครับประสบการณ์เหล่านั้นสอนอะไรเราบ้างครับแล้วเรานำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้อย่างไรบ้างครับพี่อาร์ต
สิ่งสำคัญนะครับที่ผมได้กลับมานะครับมันมีมากกว่าความอิ่มเอมใจมันคือทำให้เราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของเรานะครับให้มีคุณค่าในทุกๆวันให้กับตัวเองและกับคนอื่นเมื่อเรามีโอกาสที่จะมอบให้ครับ ส่วนในอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกับงานครูอาสาผู้โดยสารก็เปรียบเสมือนเด็กๆครับที่มีแตกต่างหลากหลายกันซึ่งสิ่งที่ผมตั้งใจเสมอคือการสอนเด็กให้มีความรู้รอยยิ้มและมีความสุขเช่นเดียวกับผู้โดยสารครับผมที่จะได้รับความสะดวกสบายและประทับใจในการบริการของเราครับ
ผมอยากให้พี่อาร์ตเล่าประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุดเมื่อได้เป็นครูอาสาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ประสบการณ์ที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับก็คงจะเป็นการไปเป็นครูอาสาครั้งแรกครับผมในค่ำคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ ในขณะที่บนท้องฟ้ามืดดำแต่มีแต่แสงดาวนะครับพวกเรากลุ่มครูอาสาร่วมกันจุดเทียนแสดงความไว้อาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และร่วมกันร้องเพลงพระราชาในนิทานลูกจะทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมาเพื่อให้พระราชาหลับสบาย ข้อความในบทเพลงนี้ครับผมจดจำได้ดี และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นครูอาสาของผมและผมก็ตั้งใจว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ผมมีโอกาสครับ
อืมโหฟ้าเชื่อว่าใครฟังมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยก็ต้องมีความสนใจบ้างที่จะไปอยากไปเป็นครูอาสาแบบพี่อาร์นะคะถ้าอย่างเงี้ยพี่อาร์เนี่ยมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับคนที่สนใจงานครูอาสาเหมือนพี่อาร์ค่ะ
ง่ายมากเลยครับเพียงเพื่อนๆครับพิมพ์ค้นหาคำว่าครูอาสานะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์จิตอาสา bank.com หรือที่ Facebook นะครับผมธนาคารจิตอาสาเพื่อนๆก็จะพบงานครูอาสาหรืองานจิตอาสาต่างๆมากมายให้เลือกนะครับท่านี้ขึ้นอยู่กับความสนใจและความถนัดของแต่ละคนครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะพี่อาร์ตฟ้าอยากจะให้พี่อาร์ตเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆที่อยากทำงานจิตอาสาหรืออยากเป็นครูอาสาแบบพี่อาร์ตค่ะ
การทำงานอาสาหรือเป็นจิตอาสานะครับไม่ใช่แค่งานหรือกิจกรรมของคนที่มีจิตใจดีเท่านั้นนะครับแต่จิตอาสาเป็นกระบวนการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงและได้ทำให้เราตนเองได้พัฒนาตนเองเห็นตนเองในขณะที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่น และที่เราเห็นลูกเรือหลายคนนะครับได้มี โอกาสไปทำงานจิตอาสามากขึ้นเช่นงาน CSR งาน CSR ต่างๆนะครับผมหรือว่าเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งเห็นแล้วน่าชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากเป็นครูอาสาครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมสามารถติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงนะครับหรือว่าติดต่อผ่านช่องทางของ Blu Balcony ได้เลยครับและสุดท้ายนี้นะครับผมเวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนหรือหลายๆคนนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีความหมาย ขอแค่เพียงคุณมีใจอยากช่วยคุณก็มีจิตอาสาแล้วครับ
ค่ะเราทุกคนคงอิ่มเอมใจนะคะกับประสบการณ์ที่พี่อาร์ตเนี่ยได้มาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกันในวันนี้นะคะฟ้าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ถึงความทุ่มเทความตั้งใจแล้วก็ทำทุกอย่างมาจากใจของพี่อาร์ตจริงๆนะคะก็ฟ้าก็ขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยสำหรับวันนี้ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับงานครูอาสานะคะแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจงานครูอาสาแบบพี่อาร์ตเนี่ย เรามีโครงการดีๆมาแนะนำนะคะซึ่งสามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการได้จากลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะและในส่วนของBlu Balcony Charity ของเราเนี่ยหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้นนะคะก็ยังไงฝากทุกคนช่วยกันติดตาม Blu Balcony Charity ของเราด้วยค่ะและในส่วนของEP หน้าเนี่ยนะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยฝากทุกๆคนติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์จิตอาสาด้านอื่นๆ สามารถเข้ามาคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจ Blu Balcony บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือเว็บไซต์ www.bluebalcony.com พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ